โลกยุคนี้น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติแล้วไม่รู้ใครเป็นศัตรูแต่จะมีคนทดแทนเสมอแทบทุกวินาทีและโทษใครไม่ได้เลย อาชีพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรวยที่สุดวันนี้ลำบากนักการเงินสิงคโปร์เป็นไงครับเด็กอายุยี่สิบโบนัสกันไม่รู้กัน สามสี่ ล้านเหรียญก็ได้มันอยู่ที่ว่าเราจะปั้นเงินไปขายได้แค่ไหนวันนี้สิงคโปร์เจ็บหนักสุดเลยท่านสิงคโปร์นี่ไวนะครับเปลี่ยนประเทศจาก service เป็นประเทศนวัตกรรมแต่โควิดมาไวเกินเท่านั้นเองสิงคโปร์ยังกลับลำไม่ทันนักกฎหมายแล้วครับวันนี้มีนักกฎหมายคนไหนจำรัฐธรรมนูญได้ทุกฉบับไหมครับเขียนเองก็ยังจำไม่ได้ทุกมาตราใช่ไหมครับแต่คอมพิวเตอร์ เอ ไอ จำได้ทุกฉบับทั่วโลกและสามารถเขียนขึ้นมาใหม่ได้วันนี้บริษัทการเงินชั้นนำอเมริกาใช้ เอ ไอ แทนนักกฎหมายแล้วหนักจริงๆแล้วแชมป์โลกทำยังไงเขาบอกแชมป์โลกคนเก่งจริงรวยจริงไม่มีใครนอนครับเอาดูง่ายๆครับมหาลัยที่ดังที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งมาหกปีซ้อนแล้ว เอ็ม ไอ ที ดูเว็บไซต์หน้าหนึ่งแล้วตกใจครับเลคเชอร์ให้ฟรีข้อสอบพร้อมเฉลยฟรีคลิปวิดีโอฟรียังไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้นะจ๊ะแล้วพวกเราจะแข่งยังไงครับเกิดอะไรขึ้นครับยุคผู้หญิงใหญ่อธิการฮาร์วาร์ดมาจากสายสังคมอธิการ เอ็ม ไอ ที มาจากชีวการแพทย์ลืมความแค้นที่มีต่อกันเป็นร้อยห้าสิบปีเพราะฮาร์วาร์ดจะ take over เอ็ม ไอ ที วันที่ เอ็ม ไอ ที ก่อตั้งเพราะนี่มหาลัยเอกชนฮาร์วาร์ดทำยังไง เอ็ม ไอ ที ไม่ทำอย่างนั้นแต่วันนี้ลืมความแค้นทั้งมวลกอดกันกลมเลยครับหนีตายด้วยกันทั้งคู่ลงทุนในแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ที่เรียกว่า อี ดี เอ็กซ์ ดอท โอ อาร์ จี ให้คน หนึ่งพัน ล้านคนเข้ามาเรียน เอ็ม ไอ ที Harvard ฟรีครับฟังไม่ผิดครับผมไปเจอมาผมถามลงทุนกันเป็นพันเป็นหมื่นล้านเห็นสแตนฟอร์ดยังเก็บเงินเลยหัวเราะแห่ๆอยู่ความรู้เป็นสมบัติของคนทั่วโลกแหมพูดซะสวยเลยนะแต่ผมรู้ทันเขาครับเขาซื้อความตายเขารู้ทั้งรู้ว่าในอนาคตมหาลัยจะไม่มีหมดไม่มีเด็กเรียนไม่มีใครสนใจปริญญาเพราะลูกเราไปกด Google ดูแล้วพิมพ์ว่า richest man on earth ออกมาร้อยคนมีจบปริญญาตรีสักกี่หนอครับบิลเกตวุฒิสูงสุดคือม หก มาร์คซักเบิร์กวุฒิสูงสุดคือม หก คนที่รวยสุดด้าน ไอ ที จบวิศวะอย่างผมไหมครับจบวิทยาลัยฝึกหัดครูสอนภาษาอังกฤษเขาชื่อแจ็คหม่าและแบบนี้ปริญญามีผลอะไรไม่มีใครอยากจะมาเป็น professor doctor ผมวันนี้มีธุรกิจอะไรบ้างพยายามจะซื้อความตายแบงค์ในอนาคตท่านก็รู้ไม่มีแบงค์แต่จะมี banking เราทุกคนเป็นทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้ได้หมดระบบบล็อกเชน เอ ไอ สมบูรณ์แบบมากแล้วมากมานานแล้วที่ Ant Group อาลีบาบาให้เงินกู้คนไม่รู้กี่ร้อยล้านให้เขาไม่ใช้มนุษย์แม้แต่คนเดียวเพราะมนุษย์มีอคติ เอ ไอ ไม่มีอคติผมต้องการเงินกู้หนึ่งล้านโทรศัพท์มือถือรู้เลยผมทำงานอะไรผมไปที่ตรงไหนบัตรเครดิตผมจ่ายยังไงผมซื้ออะไรบ้างสมัยก่อนแบงก์เวลาเราโอนก็มีค่าธรรมเนียมโอนข้าม สิบห้าถึงยี่สิบ บาท สามถึงสี่พันล้านบาทต่อปีได้จากค่าธรรมเนียมตรงนี้นะแล้ววันนี้ใครกล้าเก็บครับลองเก็บแล้วก็ย้ายแบงก์สิครับและไปถามแบงก์แบงก์ก็ยังไม่มีคำตอบว่าจะหาเงินคืน สามถึงสี่พันล้านบาทยังไงแต่ขอเก็บเราไว้ในกระเป๋าก่อนไปตามดับหน้าด้วยกันขายประกันบ้างขายแพ็กเกจอะไรต่างๆบ้างเหมือน เอ็ม ไอ ที Harvard รู้ว่ายังไง มหาลัยไม่มีรอด เอาคนพันล้านคุณไว้ในกระเป๋าก่อน แล้วท่านเห็นไหมตอนนี้ เอ็ม ไอ ที ขายหลักสูตรออนไลน์เป็นแสนเลยเล่นเอาคืนแล้วตอนนี้แสบจริงๆท่านรู้ไหมฮาร์วาร์ดมีเงินเก็บเท่าไหร่ ดูแลเด็ก เก้าพัน คน น้อยกว่าลาดกระบัง สาม เท่า สามสิบห้า ยู เอส billion ยังไม่รวมที่ดิน คนมีเงินขนาดนี้ดูแลคนนิดเดียวกลัวตาย และพวกเราล่ะครับ วันนี้ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ ผมมั่นใจเหลือเกินว่าพวกเราคนไทยหรือคนที่อยู่ในเมืองไทยเราอยู่ในประเทศที่มีความพร้อมสุดๆเพียงแต่ว่าเราจะสู้หรือไม่สู้เท่านั้นเอง